ปล่อยให้มันตายกลางป่าที่มันไม่เผานั่นแหละ
อุ้ยมองไม่ได้ด้วย
หน้านี้
อุ้ย skeleton เต็มหน้าเลย
ขังนอนเลย
อือ
นอนอยู่ ขังไว้ข้างนอกอะไร
ไปไปอุ้ยนอนได้แล้วไปไปไป นี่นอนดึกจริงจริง
กาฟิลกาฟิลกา
อะไรอะคุณเอาไปไป
ฟิลอะไรวะ
ไปดีกว่า อันนี้มินิสอดีฟอดีดี
เออ เมื่อกี้ป่าไม่ได้ไหมอะไรนะช่างมันอ้าวคุณเอบีซี
ไม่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 มันแค่เล็ก
อยากไปดมเยี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงสารสารสารจากจากหมู่บ้านไง
อะไร พวกเจ้ารู้ไหม
ว่าเจ้าเจอปีศาจแล้ว
ว่า ใช่ครับพี่
จงรีบจัดการมันเถอะมันจะเกิดภัยพิบัติระดับโลกปัญหา
ใช่
ระดับภัยพิบัติหมอลำ
ไปฆ่าเบกไปไว้ขังเขาไว้ขังเขาไว้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องอยู่อย่างปลอดภัยเราจะ
มาเร็ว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  มันหายอีกนะนะถ้าคุณไม่เจอถ้าคุณไม่ใส่ชื่อ
เออปล่อยมันตายดีกว่านั่นแหละจะเผาบ้าน
เดี๋ยวเขาก็กลับแล้วเขามีแค่นี้ธุระเขามาเร็วมาเร็ว
ธุระอะไรมันนั่งคาบของ
เดี๋ยวมันหายไป
หายมา
ต้อง ดูก่อนว่ามันอยู่ได้ไหม
เยอะ ต่อยแม่งเงยใครมานะ creeper มาจากไหนวะ ตรงนี้น่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ควาย
ดูก่อนว่าไอเวดิเกอยู่ไหน
ช่วยคุณเนี่ย
เวดิเกไม่ใช่เวดิโก้แล้ว
เอาไว้อุ้ยเจอลาวาเอาไปเผามันหน่อยดีกว่า ใคร
ผู้ช่วยเออผม
ว่าเจอแล้วมันตีตูดผู้ช่วยเดินออกมา
ไหนไหนไหน
อ๋อไม่ใช่ creeper ระเบิดตูด
นี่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 ผมผมเจออยู่มันเจออยู่มันเจออยู่ วอหนึ่งวอหนึ่งนึกว่าสองวอหนึ่งนึกว่าสองวอหนึ่งนึกว่าสอง
เขียนชื่อของผมอ่ะ
มานี่นี่วอหนึ่งนึกว่าสองวอหนึ่งนึกว่าสองเจอแล้วเว็บซ้ายจะเปลี่ยนซ้ายจะเปลี่ยนอยู่ข้างหน้าสามสิบห้านาฬิกาสิบห้าองศาเซลเซียส
ไหนขอดูหน่อยดิขอดูเต็มตาหน่อย ไหนมาดิ
นี่ก็
ก็ต่อยแม่งเลย
นี่นี่เอ้ยกรุณาใช้คำพูดที่ ตุกตูใน
เดี๋ยวกับ ต่อยแม่ง
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ชาติชั่ว
อืมไปไหน
กี่เผาบ่าเผาบ่าเออเออ ตาย
คุณช่วยไปรอดได้ไหมอ่ะผมไม่เห็นอะไรเลย
ผม
มันมืดมากเลย
เห็น สวรรค์
เออเร็วเร็วเร็วใจเย็น
ผมเห็น สวรรค์ ผมเห็นสวรรค์อ่ะ
คุณต้องรีบแล้วล่ะ เราต้องรีบจัดการมันก่อน
อย่าดิ ได้กับฟู
เพราะว่าเราเราเราต้องยืดเยื้อไม่ได้
มันอยู่ใต้ดินผู้ช่วยตอนที่ผู้ช่วยเห็นมัน เรา ก็ มีคนโทรมาหาผู้ช่วย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไฟไหม้แล้วเร็วมันลามมันลาม
พ่อ พ่อ
ผู้ช่วยมันลาม เฮ้ยเฮ้ยสวมรอยเป็นผีดิ เฮ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นานี้
นี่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 อุ้ยเวดิโกจริงๆด้วยเวดิโกเฮลิโกเฮลิวาดิซาดิวาดิเอาอีโม
เล็บกลัวไม่มี
เซฟคิว
ฆ่ามันสิวะ
เอาเราไป
ฆ่ามันสิมันแปะอยู่ใกล้
Let it go
เอามันมอง
let it go
ตีสิ
let it go go จะตีแล้วดิ
จะไม่มีบล็อกอะไรสักอย่างเลย เสียงน่ากลัวจังวะ ผู้ช่วยจะช่วย อย่างสุดใจ
เออมันยืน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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันยืน
มาหาปวกด้วย
เดี๋ยวผมต้องใช้ skill หลวงปู่หลวงพ่อปู่สิทธิ์กำลังฆ่าไม่กูกระเข้ม มันตีผม
เค็มไป
เข้มมากเลยอ่ะ
ปวกรู้แล้วปวกจะทำให้พวกนี้มันตายพิซาสิ้น
นี่ไง
เจ้าไม่มีสิทธิ์จะฆ่าอะไรบ้ากรอก
เนี่ยนะ
นี่แน่
เฮ้ยนั่นมัน นั่นมัน
ถอยไป
สิ่งนั่นมันน้ำมนต์นี่นะ
ถอยไป ดูนี่
คุณจะน้ำมนต์ล่ามันเหรอ
ใช่ แล้วแกมาบังทำไมวะแต่
ล่าเลย
อืม
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
อืม
ต้องขับไล่ผีแล้ว
น่า
ผีเวดิโก้
Very good
คนละโกแล้ว
ขี้เกียจน่ากลัวมาก
เฮ้ยไหวมากโคตรไวเลย โอ้โห ชิงชงช่องชิงเลย
มันจีรอเออเดี๋ยวมันไม่ใช่ว่า
ของเราเฮ้ยผู้ช่วยเราเรามันไปบ้านดีไหม
เนาะนานี้
ไหนๆก็สู่สร้างทางสร้างกล้องประกันแล้ว
ลืมไปเลยมันไม่แล้ว
เออน่าช่างมัน
ไม่เผื่อมันตีลาวาขึ้นมาอะไรเงี้ย
ผู้ช่วยมันติด
อืม
มันดูมันฉลาดโคตรเลย เออเออเออ
อ้าว
โอ้วิ่ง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 มันมันมันเออมันรู้มันรู้ฉลาดว่า ไปดิโก้มันฉลาดฉลาดเลย
มาปวกขึ้นไปเลย ครอบครัว
ไปหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันขึ้นไปหา
ผู้ช่วยมันหายมันวิ่งไปไหนไปแล้วอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมันก็มา
มาพือมันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มันไปไอ้หนูเติม skill
skill คุณอ่ะ มันมันมันฉลาดโคตรเลยอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะเราต้องเล่นสายเซลเซลแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เออมันหายไปไหนอะดี
มันมันเหล็กๆข้างหลังนะ มันอ๋อมันโดนเผามันอยู่ตรงนี้ ใช่
ใช่มันฉลาดจังอ่ะ
ไปไหนอ๋อนั่นไงนั่นไง
เออนั่นนั่น
นั่นไง มานี่ กระบอกมันสูงเกินมันจนมองไม่เห็นนะ
แล้ววิ่งกลับบ้าน